เร็ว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  เสือบินฟิวฟิว Tiger Hammer ค้อนแมวเอ้ยค้อนเสือ โอ้โห ฮืออือฮือ ฮืออุ๊บ อือโอ้ย ต้องซิกแซกหน่อย เข้าตรงๆนี่หัวแตก เมียว เย้ยอีโต้นี่หว่า เมียว เมียว <laughs> โหกปีบ วิ่งไปไหน ฟิวเสือบินปี <laughs> อะไรวะเนี่ย ปีอะ ปีอะนี่ น้องแมวถูกใจสิ่งนี้ <laughs> ว่าตูเป็นแมว กัดแม่งเลย โอ้ นี่ป้าหมดแล้ว เอา ได้เฉย บักอีโต้ไปไหนวะเนี่ย บักอีโต้ อยู่ใส ปีอะ ปีอะ ออกยังเอายังไม่ออกเลย ค้างหรือเปล่า เอาไม่ค้างวะ เอ้ย โอ้ย ข้างหลังก็โดนไล่ตูดอยู่ ถอยก็ไม่ได้ ปีอะ ปีอะ เมียวเมียว แห่โหกปีบ โดนเข้าไปละ เสือ เอา อ๋องงโห อ้อมตูดเลย พายุทะเลทราย ร้อนชิบหาย อืดเอายืนเฉยๆทำไมอ่ะ เดี๋ยว โอ้โห เข้าไปตายโดยแท้เลยตู ไม่น่าเข้าไปเลย มาไหม เมียวเมียวหกปีบ หกปีบหงหงเอา หง หง หงโอ้โห โอ้ช้า เข้ามากันเยอะๆดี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 จะได้สนุก อุ้ยกระเด็นเลย เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สุ่มสุ่ม <laughs> ถ้าโดนไม่โดนว่ะ โดนนี่ฮาเลย โอ้ยบุกยันบ้านอูอาอาอา ตายอีกแล้ว โอ้ยังอยู่ที่หนึ่งโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตีเปี้ยเปี้ยเร็วตี หงหง หง เสือหรือหมาวะเนี่ย มาลองหงหงอ่ะ ว้า โอ้โหโดนลุม ไอ้พายุนี่โหดนะ โหดสมชื่อเลย <laughs> ตี แล้วออกมาแล้ว อย่าลุมเลย ถ้าลุม <laughs> เฮ้ยตั้งชื่อแล้ว ไอตัวข้างบน เอาละมึง <laughs> โดน <laughs> เสือบิน ลงมาแล้ว ข้างหลังไม่เห็นโดนเสือกัดตูดแน่ เอา นี่ ตายเข้ามาทำไม เสือเสือเสือกัดตูด หง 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 กลัวเสือเหรอ เอานี่โดน เมียวเมียว เอ้ยเอ้ย โอ้ยช้า ก็ยังที่หนึ่งอยู่นะ เออ เอา <laughs> โดนเหรอเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยว ตอนนั้นมันดังชิกเมื่อกี้ดังตับ บักไปแล้วเสียง ห้อง ถ้ามันบักเสือบักเสียงเสือเป็นเสือเสียงแมวนี่ฮากว่าเก่าอีก อือเอ้ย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  เออ โอ้ย เสือบิน โอ้โห
Nope.
ไม่โดนเลย เสียดายโอ้ย เร็ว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  เสือบินฟิวฟิว นี่ อะไรอีโต้บิน วิ โอ้โห โหเยอะอะตรงนั้นอะ เร็ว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  เดี๋ยวลูกค้าหนีเร็ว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  อ๋อ <laughs> พวกเดียวกันเลย มันแต่งชุดเหมือน โดนโดน <laughs> โดนไปไหนไปไหน เอา หมดแล้วปลาหมดแล้ว เสือไล่กัดตูด แห่ แห่ โอ้ย บันเทิงจริงคนเยอะๆเนี่ย บายบินไป <laughs> โดน <laughs> ไปไหนเรานี่ ไอเชฟ ทำให้เสือร้องไห้ชอบทำเมนูเสือร้องไห้มึงร้องไห้เองมั่งนี่แตก เอ้ยเออไปดีกว่า แอบรู้อีก เอออึกอึกอึกกึกกึก ปี เอ้ยอะไรเล่นวาร์ป ครบทุกอย่าง <laughs> แมตช์นี้ เออ ไอพ่อครัวไปไหนตาย เมียวเมียว หกปีบนี่ กินข้าวแป๊บโอเคโอเค กินเลยกินเลย เดี๋ยวแบกเอง เด้อหลอกไม่เอาดีกว่าเยอะเกิน ใครปิดอ่ะ เขานึกว่าเราปิด โอ้นี่สับไวมากเว้ยโอ้โห44ตาย12องค์ชายรามเกียรติ์โดนไป12